Game over.
สวัสดีครับมื้อนี้มาตัดหญ้า แต่บ่ได้หญ้าครับ เหยียบตอปอ เหยียบตะปูครับ ขั้นตอนแรกแล้วครับเราต้อง ถอดพ่วงออกนะครับ ถอดพ่วงออกเพื่อที่จะนำรถไถไปปะนะครับซึ่งอยู่ห่าง จากร้านซ่อมประมาณห้ากิโลนะครับยางหัวล้อหลังนะครับ อันนี้คือยางหัวล้อหลัง เขาจะบดไปบ่ได้นะครับเดี๋ยวขอบกระทะพังหมดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเขาก็สตาร์ทรถ
เราลองทำดูนะครับ
พอสตาร์ทรถแล้วเขาก็ดัน ดันผานหน้านะครับลง ให้หัวรถลอยสูงขึ้นที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ล้อหน้าลอย
มาเลยครับ
เพื่อที่จะให้ล้อหน้าลอยสูงที่สุดนะครับ
และหลังจากนั้นนะครับ
ล้อหลังขวาหัว ให้กดล้อหน้าขวา ลงนะครับ แล้วก็เอาไม้ ไม้ประมาณไม้หน้าสามครับเฮ็ดหัวสวยๆจักหน่อย กดล้อหน้าลงนะครับตรงข้านล้อนะครับ ไม้ลักษณะนี้แหละครับ กดล้อหน้าขวาลง แล้วก็ยัดเข้าไปตรง ข้านล้อนะครับ ลักษณะนี้แหละครับ เอาไม้ห้องข้านล้อหน้าครับ แล้วเราก็ยกผานขึ้นไปเลย ยกผานขึ้นเพื่อที่จะให้ล้อติดดินนะครับ นะครับบัดเราก็ลองเคลื่อนเบิ่ง
จากที่เดิมไป ครับไปได้นะครับ
นี่ครับเฮามาลองเบิ่งบัดนี้ครับ เซายางแบนแล้วครับ ไปได้ครับบัดนี้ ไปได้เลยครับ ไปได้ฮอดร้านซ่อมบ่ละบัดนี้ ขี่ไปได้ปกติเลยนะครับเด้อแต่ จะหนักข้างขวาจักหน่อย น้ำหนักจะทิ้งมาด้านขวา ล้อหน้า พวงมาลัยล้อหน้าจะเลี้ยวขวา หนักขวานะครับ ต้องค่อยๆไปนะครับ กะ อันนี้ก็แล่นไปนะครับแล่นเกียร์สี่ ไปฮอดห้ากิโลพุ่นละนี่ ไปได้สบายเลยครับ กะคันผู้ใดประสบปัญหาจังซี่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ แต่ว่าคันบ่ทันยางหัวจักเทื่ออีหลีคันอยากลองเบิ่งก็ ลองปล่อยลม ล้อหลังลองเบิ่ง ว่ามันแม่นอีหลีบ่ ครับผม ในกรณีล้อหลังหัวเฮ็ดแบบนี้นะครับ ถ้ายางหน้าหัว ข้างขวา ก็ให้เอาไม้เสียบไว้ข้างซ้ายนะครับ แต่ถ้า หัวข้างซ้ายก็เสียบไว้ข้างขวานะครับ มันก็ลอยได้นะครับลองเฮ็ดเบิ่งครับลองเฮ็ดเบิ่ง ลองเบิ่งครับ